สร้างและการทำงานของแอนติบอดีร่างกายมีกลไกป้องกันตนเองจากสิ่งแปลกปลอมในร่างกายได้ทั้งแบบที่มีมาแต่กำเนิดซึ่งเป็นแบบไม่จำเพาะเจาะจงหรือ non-specific defense mechanism และแบบเกิดขึ้นภายหลังซึ่งเป็นแบบจำเพาะเจาะจงหรือ specific defense mechanism ซึ่งกลไกลการป้องกันแบบจำเพาะเจาะจงนี้ร่างกายมีการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันต่อสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย2วิธีคือการตอบสนองโดยการสร้างแอนติบอดีเพื่อทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกายที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันแบบสารน้ำหรือ Humoral Immunity และแบบเซลล์หรือที่เรียกว่า Cell m e d i ด t เต็ดอิมมู y เป็นการตอบสนองโดยใช้เซลล์ทำลายเซลล์ของร่างกายที่ติดเชือ้อหรือเซลล์ที่ผิดปกติไปเช่นเซลล์มะเร็งฮิวม r ร l โร m อิมมูนิตี้สึ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกายแล้วกระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีเรียกว่าแอนติเจนเช่นแบคทีเรียโปรตีนที่มีโมเลกุลใหญ่ พอลิแซคคารายที่ผิวของเชื้อโรคหรือท็อกซินจากแบคทีเรียตำแหน่งบนแอนติเจนที่จับกับแอนติบอดีเรียกว่าอิพิโทปหรือแอนติเจนดีเทอร์มินันต์ซึ่งแอนติเจนชนิดหนึ่งอาจมีอิพิโทปหลายตำแหน่งโดยอิพิโทปแต่ละอัน จะจับกับแอนติบอดีอย่างจำเพาะเจาะจงแบบแม่กุญแจและลูกกุญแจหรือล็อกอันคียฟิต แอนติบอดีคืออะไรแอนติบอดีเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอิมมูโนโกลบูลินผลิตโดยบีเซลแอนติบอดีแต่ละโมเลกุลมีลักษณะเป็นรูปตัว Y วประกอบด้วยส่วนที่เก่อกับแอนติเจนสองข้างแต่ละข้างมีขแขนสองแขน แขนสั้นเรียกว่า light chain ส่วนแขนยาวเรียกว่า heavy c h a i ทั้งสองแขนประกอบด้วยส่วน constant region หรือส่วน c และส่วน variable region หรือส่วน v ส่วน c ของทั้งสองแขนยึดกันด้วยไดซ u l f บอ e บอน ลำดับกรดอะมิโนของส่วน C ทั้ง2แขนจะค่อนข้างคงที่แต่ของส่วน V จะแตกต่างกันในแอนติบอดีแต่ละตัวซึ่งที่ส่วน V ของทั้ง2แขนจะเป็นส่วนที่จับกับแอนติเจนอย่างจำเพาะเจาะจง แบ่งแอนติบอดีออกตามชนิดของบริเวณ C ของเฮฟวีเชนได้เป็น5ชนิดหรือไอโซไทป์ type, คือ IgM, IgG, IgA, IgD และ IgE IgM เป็นแอนติบอดีตัวแรกที่พบในกระแสเลือดเมื่อมีแอนติเจนเข้ามาสร้างเมื่อเกิดการตอบสนองของภูมิคุ้มกรรมันปฐมภูมิ มีขนาดใหญ่ประกอบด้วย5โมเลกุล Ig g เป็นแอนติบอดีที่พบมีปริมาณมากที่สุดในกระแสเลือดสร้างมาเกิดการตอบสนองของภูมิคุ้มกันทุติยภูมิทำงานโดยเป็นโมเลกุลเดียวสามารถออกจากหลอดเลือดไปยังของเหลวระหว่างเนื้อเยื่อและผ่านเข้าไปในรกได้ จึงมีบทบาทในภูมิคุ้มกันแบบรับมาหรือ Passive Immunity จากแม่สู่ทารก IgA สร้างจาก B เซลในบริเวณเยื่อเมือกหรือมูคัสเมมเบรนพบในสารคัดหลัง่งเช่นในน้ำลายน้ำตาเงื่อและน้ำนมเหลือง จึงมีบทบาทสำคัญในการป้องกันการติดเชื้อบริเวณเยื่อเมือก IgD พบที่ผิวของ B เซลเป็นตัวรับแอนติเจนของ B เซลซึ่งอาจช่วยในการทำให้ B เซลเปลี่ยนเป็น plasma เซลและ memory เซล IgE มีขนาดใหญ่กว่า IgG เล็กน้อยพบมีปริมาณน้อยมากในกระแสะเลือด เป็นตัวรับที่ผิวของมาเซลและเบโซฟิลมีบทบาทในการทำให้หลั่งสารที่ทำให้เกิดภาวะภูมิแพ้และในการติดเชื้อปรสิตแอนติบอดีสามารถพบได้ทั้งบริเวณผิวเซลของบีเซล์และในรูปที่หลั่งออกมานอกเซลล์ซึ่งพบได้ในเลือดและสารคัดหลั่งต่างๆแอนติบอดีที่อยู่บนผิวเซลล์คือตัวรับแอนติเจนแบบจำเพาะ การตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนั้นร่างกายจะใช้กลไกทั้งแบบไม่จำเพาะเจาะจงและแบบจำเพาะเจาะจงให้ทำงานประสานกันและต่อเนื่องกันตัวอย่างเช่นเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมที่เป็นแอนติเจนเข้ามาทางบาดแผลมาโครฟาตตรงบริเวณบาดแผลจะจับกินและทำลายแอนติเจนโดยวิธีฟาโกไซโทซิสซึ่งเป็นการป้องกันแบบไม่จำเพาะเจาะจง โดยชิ้นส่วนของแอนติเจนที่ถูกย่อยจะนำกลับไปที่ผิวของมาโครฟาจจะไปจับกับตัวรับที่ผิวของ T เซลล์ cell. แล้ว T เซลล์จะไปกระตุ้นให้ B เซลล์ cell, ซึ่งก็ได้จับกับแอนติเจนโดยตรงอยู่แล้วให้แบ่งตัวออกเป็นโคลนของพลาสมาเซลล์เพื่อทำลายแอนติเจนนั้น แลโคลนของเมมโมรีเซลซึ่งพร้อมที่จะตอบสนองต่อแอนติเจนตัวเดิมที่เข้ามาในร่างกายอีกครั้งได้อย่างรวดเร็วมารู้จักทีเซลซึ่งเป็นเซลล์สำคัญในระบบภูมิคุ้มกันอีกตัวหนึ่งทีเซลเป็นลิมโฟไซต์เช่นเดียวกับบีเซลเซลทั้งสองชนิด มีแหล่งกำเนิดในไขกระดูกโดย B เซลล์จะเจริญต่อในไขกระดูกส่วน T เซลล์จะไปเจริญต่อที่ต่อมไทมสัสจนเจริญเต็มที่แล้วจึงออกไปอยู่ในกระแสะเลือดม,ม้ามและต่อมน้ำเหลือง T เซลล์ก็มีตัวรับแอนติเจนที่คล้ายกับแอนติบอดีเรียกว่า T เซลรีเซปเตอร์หรือ TCR โดยจะมีความหลากหลายคล้ายกับแอนติบอดีทีเซลมี2ชนิดคือไซโทท็อกซิกทีเซลหรือทีซีซึ่งทำหน้าที่ทำลายเซลล์ร่างกายที่ติดเชื้อในแบบเซลล์มีเดียเต็ดอิมมิวเนตี้และเฮล์ทีเซลหรือทีเอช ซึ่งมีบทบาทในการกระตุ้นทั้ง B เซลให้ทำงานในระบบ h u m o r a l Immunity โดยการหลั่งสารกลุ่มเปปไทด์ที่เรียกว่าไซโตไคน์และกระตุน้นไซโท t o x i c ิก T เซลให้ทำงานในระบบเซลล์ม d i ดเต d i ิมมูนิตโดยการหลั่งสารกลุ่มเปปไทด์ที่เรียกว่าไซโตไคน์เช่นเดียวกัน ที่ผิวของทั้ง B และ T เซลล์ที่เจริญเต็มที่แล้วจะมีตัวรับแอนติเจนที่มีความหลากหลายสูงซึ่งตัวรับเหล่านี้จะไม่จับกับเซลล์ของร่างกายตนเองเนื่องจากในระหว่างการเจริญเซลล์ไหนที่มีตัวรับที่จำเพาะต่อเซลล์ร่างกายจะถูกทำลายโดยโปรแกรมให้ตายไปที่เรียกว่า apoptosis จึงทำให้เหลือเฉพาะเซลล์ที่มีตัวรับที่จำเพาะต่อสิ่งแปลกปลอมเท่านั้นดังนั้น ทั้ง B และ T เซลลนอกจากจะมีตัวรับแอนติเจนที่หลากหลายแล้วยังต้องสามารถแยกแอนติเจนซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอมออกจากเซลล์ร่างกายได้มาดูขั้นตอนการสร้างแอนติบอดีในระบบฮิวมอร l ล m อิมมูนิตี้เมื่อมีแอนติเจนเข้ามาในร่างกายเซลล์มาโครฟาจหรือแอนติเจนพรีเซนติ่งเซลล์ ที่ทำหน้าที่เป็นเซลล์ที่ย่อยแอนติเจนและนำแอนติเจนที่ย่อยแล้วไปเสนอต่อ T เซลล์ดึงเอาชิ้นส่วนที่เป็นแอนติเจนเข้าไปในเซลล์แล้วย่อยแอนติเจนและนำแอนติเจนที่ย่อยแล้วไปจับอยู่ที่ปลายโมเลกุล Class 2 MHC จะทำให้แอนติเจน presenting cell ล่างเปปไทด์ที่เรียกว่าไซโตไคน์ไปกระตุน้น helper T เซลล์ ที่มีตัวรับ TCR ต่อแอนติเจนชนิดนี้ให้มาจับกับแอนติเจนโดยมีโปรตีน CD4 ช่วยมีผลทำให้ Helper T เซล l พร้อมที่จะทำงานขณะเดียวกัน B เซลลซึ่งมีตัวรับโดยตรงของแอนติเจนตัวเดียวกันนี้บนผิวเซลล์ก็จะจับกับแอนติเจนแล้วส่งไปเกาะที่โมเลกุล Class 2 m h c บนผิวเซลล์ เทลเพอร์ทีเซลที่พร้อมทำงานก็จะจับกับแอนติเจนที่ B เซลแสดงอยู่บนผิวเซลแล้วหลังใส ok mm ่ตัวคายเพื่อกระตุ้น B เซลให้แบ่งตัวอย่างมากมายได้เป็นโคลนของพลาสมาเซลลซึ่งสร้างแอนติบอดีซึ่งจับได้อย่างจำเพาะเจาะจงกับแอนติเจนที่มากระตุน้นแล้วแอนติบอดีออกสู่กระแสะเลือด p l a s m เ c e ล์เหล่านี้จะมีอายุประมาณ1-3สัปดาห์ซึ่งแต่ละเซลล์สร้างแอนติบอดีได้วินาทีละประมาณ2,000โมลกุลและโครงนของ memory cell ซึ่งคงอยู่ภายในร่างกายยาวนานพร้อมที่จะตอบสนองต่อแอนติเจนตัวเดิมที่เข้ามาอีกครั้งได้อย่างรวดเร็วและป้องกันการติดเชื้อและไม่เกิดอาการของโรคถ้าแอนติเจนนั้นเป็นเชื้อโรคเดียวกับที่เคยได้รับมาก่อน แล้วแอนติบอดีกำจัดแอนติเจนได้อย่างไรแอนติบอดีไม่ได้ฆ่าแอนติเจนแต่จะกำจัดโดยการจับอย่างจเพาะเจาะจงกับแอนติเจนที่มากระตุ้นให้สร้างเช่นถ้าเป็นไวรัสแอนติบอดีจะจับที่ผิวของไวรัสแล้วดิทนทุ้ยไวรัสทำให้ไม่สามารถจับกับเซลล์ในร่างกายได้แล้วส่งให้มาโครฟาตทำลายถ้าเป็นแบคทีเรีย Antibody จะเคลือบที่ผิวแบคทีเรียเมื่อเคลือบแล้วจะทำให้เซลล์มาโครฟาจและนิวโทฟิลทำลายโดยวิธีฟาโกไซโทซิสง่ายขึ้นเรียกว่าออปสไนเซชันหรือแอนติบอดีจับกับพวกจุลลชีพต่างๆเกิดการจับกันเป็นกลุ่มก้อนหรือแอดกูดิเนชันแล้วส่งให้มาโครฟาจทำลาย โดยวิธีฟาโกไซโทซิสอีกวิธีหนึ่งที่สำคัญในการกำจัดแอนติเจนของแอนติบอดีคือการกระตุ้นระบบคอมพลเมนต์หรือคอม p พลเมนต์ซิสเต็มเช่นในกรณีของเซลล์แบคทีรียเมื่อแบคทีรียจับกับแอนติบอดีที่จำเพาะเจาะจงแล้วทำให้กลุ่มโปรตีนที่อยู่ในเลือดที่เรียกว่าคอมพลเมนต์โปรตีนทำงาน ซึ่งจะทำให้เกิดรูในผนังเซลล์ของแบคทีเรียเป็นผลให้น้ำและอิออนต่างๆออกจากเซลล์จนเซลล์สลายร่างกายป้องกันตนเองแบบจำเพาะเจาะจงอีกวิธีหนึ่งคือการทำลายเซลล์ร่างกายที่ผิดปกติไปหรือเซลล์ร่างกายที่ติดเชื้อเรียกว่าเซลมี e ย i เตสตอิมมูนิตี้ โดยมีไซโทท็อกซิกทีเซลเป็น cell, เซลล์หลักในการทำลายเซลล์เหล่านั้นโดยไซโทท็อกซิกทีเซลจะได้รับการกระตุ้นจากสารไซโตไคน์จากเฮลเปอร์ทีเซลเช่นเดียวกับการสร้างแอนติบอดีของบีเซลยกตัวอย่างเช่นเมื่อมีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายไซโทท็อกซิกทีเซลที่ถูกกระตุ้นโดยสารไซโตไคน์จากเฮลเปอร์ทีเซลแล้ว จะรับรู้แอนติเจนที่มาจากเซลล์มะเร็งบนคลาส1 MSC โดยมีโปรตีน CD8 ช่วยแล้วใส่โททอกซิก T เซลล์จลางสารเพอร์ฟอรีนและแกลนไซม์ออกมาและเพอร์ฟอรีนจะทำให้เกิดรูที่เซลล์มะเร็งทำให้เซลล์สลายส่วนแกลนไซม์ซึ่งเป็นเอนไซม์จะเข้าไปในเซลล์มะเร็งสลายโปรตีนภายในเซลล์ทำให้เซลล์ตาย แล้วไซโทโท็อกซิกทีเซลก็หลุดออกเป็นอิสระพร้อมจะทำลายเซล์มะเร็งอื่นอีกต่อไปสรุปในการตอบสนองของร่างกายต่อสิ่งแปลกปลอมมีทั้งแบบไม่จำเพาะเจาะจงและแบบจำเพาะเจาะจงซึ่งทำงานร่วมกันและต่อเนื่องกันการตอบสนองแบบจำเพาะเจาะจงมี2แบบ คือแบบ h ิ m o r a l Immunity โดย b ีเซลจะเปลี่ยนเป็นพล s สมาเซลแล้วสร้างแอนติบอดีที่จำเพาะต่อแอนติเจนที่เข้าไปในร่างกายซึ่งแอนติบอดีที่สร้างขึ้นจะจับกับแอนติเจนที่ไปกระตุ้นให้สร้างอย่างจำเพาะเจาะจงและทำลายแอนติเจนนั้นได้และเมมโมรีเซลซึ่งจะยังคงอยู่ในร่างกายยาวนาน จะตอบสนองต่อแอนติเจนตัวเดิมที่เข้าไปใหม่ได้อย่างรวดเร็วกว่าครั้งแรกและแบบเซลล์มีเดตเต็ดอิมมูนิตี้โดยไซโทท็อกซิกทีเซลล์จะทำลายเซลล์ร่างกายที่ติดเชื้อหรือเซลล์ผิดปกติซึ่งการทำงานของทั้ง b เซลล์ ell, และไซโทท็อกซิกทีเซลล์จะต้องได้รับการกระตุ้นโดยเฮลเปอร์ทีเซลล์ซึ่งจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการตอบสนองของร่างกายแบบจำเพาะเจาะจงทั้งสองแบบนี้อาศัย B และ T เซลล์ซึ่งมีความหลากหลายของตัวรับสิ่งแปกปลอมและสามารถรับรู้ได้ว่าเซลล์ไหนเป็นเซลล์ตนเองจะได้ไม่ต้องทำลายคำที่ควรทราบ Humoral Immunity หรือภูมิคุ้มกันแบบสารน้ำเซลล m ม d เดตเ i m m อิม hmm. มู mm hmm. หรือภูมิคุ้มกันแบบเซลล์แอนติเจนแอนติบอดีอ hmm. mm ีพ hmm. ิโทบบีเซล เซลล์พ่อ T เซลล์หรือ Th, ไซโทท็อกซิก T เซลล์หรือ Tc, พลาสมาเซลล์,เมมโมรี B เซลล์,คอมพลีเมนต์โปรตีน,อปซอนไนเซชัน การทอลายเซชั่น